คลิปนี้ผมจะมาอัปเดตเหรียญ Luna โดยเฉพาะเลยนะครับ อัปเดต Luna โดยเฉพาะเลย คลิปนี้ทำขึ้นมาเพื่อเป็นกรณีศึกษาให้ความรู้กับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ความรู้นี้อาจจะไม่ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ยังไงก็คิดว่ามีประโยชน์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันนะครับ Luna ยู เอส ดี U ดูเหรียญ ustc ก่อนนะครับ อ่าทำไมที่ Luna ขึ้นมานะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นเมนหลักผมคิดว่านะครับ อ่าไม่ใช่ว่าเป็นเพราะขึ้นมาแล้วแล้วมาพูดนะครับก็ตัวนี้ผมก็คาดการมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ อ่า ustc ustc US LUNA นะครับ คลิปนี้จะมาพูดถึงว่าถ้าเกิด Luna ถ้าเกิด ustc กลับไปที่เดิม แล้วก็เหรียญมีโอกาสยังไงบ้างนะครับ ก็เล่าให้ฟังว่าเหรียญ ustc ตัวนี้นะครับ เคยหลุดแปลกหลุดอะไรสักอย่างนี่แหละ ก็อยู่ที่ประมาณ ตอนนี้คือเจ้าของต้องการเปลี่ยน story คำว่า Luna ถ้าเกิดคนที่เพิ่งเข้าวันนี้เมื่อวานเมื่อวานซืนเนี่ย ถ้าเกิดเขาเห็นราคาบวก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาไม่รู้หรอกว่าเหรียญอะไร เขาคิดว่าเหรียญใหม่ แล้วข้อมูลมันไม่ค่อยมี ถ้าเกิดเขาคิดว่า Luna เก่า Luna มันก็จะมี story ที่เหรียญบริษัทเน่าๆ หรือที่ทำจืมเสื่อมเสียชื่อเสียงก็เลยมาเปลี่ยนเป็น เรียกว่าแต่งองค์ทรงเครื่องใหม่ เหมือนบ้านที่เก่าโทรมๆแล้วก็มา renovate ใหม่ทำใหม่ใส่โซฟาไปให้เบาะเด้งๆดึงๆนะครับผมถึงเพดานนะครับ ประมาณนี้แล้วก็ตาทำให้รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ดี แล้วก็มาขายราคาที่แพงได้ คนเก่าๆล้มหายตายจากไปก็ลืมไปก็มีคนใหม่ที่เข้ามา ใส่ story เปลี่ยนชื่อใหม่ใส่ตัว C เข้าไปใส่ตัวนู้นตัวนี้ให้คนเกิดความสับสน แต่คนเก่าอย่างเราที่เราเทรดมานะครับบาดเจ็บกันนะหลายคนแต่ผมไม่ได้เคยบาดเจ็บกับลูน่านะครับแต่เพียงแค่ยกตัวอย่างให้ฟังนะครับก็จับองค์ทรงเครื่องใหม่ก็เหมือนบริษัทหุ้นไทยบางตัวนะครับที่ที่ปั่นหุ้นแล้วอย่างนู้นอย่างนี้นะครับ แล้วสุดท้ายก็ ทำตัวไม่ดีนะครับผมเราออกนอกกระดานไปแล้วก็อาจจะเปลี่ยนใส่ชื่อใหม่ว่าจะมี backlog เท่านู้นเท่านี้จะทำนู้นเท่านี้ที่เกาะนู้นเกาะนี้นะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูด้วยกันว่าผมคิดยังไง ตัวลูน่านะครับ สมมุติวันนี้อยู่ที่ราคา สอง บาทนะครับ มันลงไปต่ำสุดก็อยู่ประมาณสัก ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้าแปดสี่สาม ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้าแปดสี่สาม ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้าแปดสี่สาม มันลงไปประมาณ ยี่สิบ ตังค์นะครับเพื่อนๆ ยี่สิบ ตังค์ ถ้าเกิดคนไหนซื้อไปสัก หนึ่งหมื่น บาทนะตอนนี้นะครับ อ่า หน่วย สิบ ร้อยพันหมื่นนะ หนึ่งหมื่น บาท อ่านจุดสองศูนย์นะครับ ประมาณ ห้าหมื่น หน่วย ห้าหมื่น หน่วยนะครับ ตอนนี้ขึ้นมาที่ สองบาทห้าแปด นะครับ เราจะได้เงินเท่าไหร่คูณ สองจุดห้าแปด ก็ประมาณ ประมาณแสนกว่าแล้วนะครับ แต่ปัญหาหน่วย สิบ ร้อยพันหมื่นนะครับ อ่านจุดสองศูนย์นะครับเพื่อนๆ อ่า ถ้าเราเทรดในลักษณะของเราได้ ห้าหมื่น หน่วย ถ้าเกิดว่ามันวิ่งกลับไปที่ ถ้าเกิดมันวิ่งกลับไปที่เราได้ ห้าหมื่นสามสิบ บาทนะครับ เราจะเป็นล้านห้าทันทีเลย โดยที่เงิน หนึ่งหมื่น บาท ถ้าเราซื้อในราคา ยี่สิบ สตางค์ แล้วถ้าเกิดว่า เขาปันผลปีละ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าเดือนแสดงว่าปันผลปีประมาณเกือบเกือบเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่คุณลงทุนไปณราคาตอน ยี่สิบ ตังค์ดังนั้นแล้วเรามาหารกับ สิบสอง ตกเดือนละ เจ็ดร้อย กว่าบาทนะครับนี่เขาเรียกว่ามี passive income โดยที่ใช้เงินแค่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับก็ก็ได้เหมือนกันนะครับแต่คลิปนี้ถ้าเกิดว่าเราได้ราคาที่ต่ำปันผลก็จะสูงเมื่อราคาสูงขึ้นนะครับแต่คลิปนี้ก็เพื่อนๆลองคิดดูนะหน่วยถ้าเกิดเพื่อนๆไปซื้อหน่วยสิบร้อยพันหมื่นนะ หนึ่งหมื่น บาทที่ราคา สามสิบ สมมติกรณีมันหลุดมันขึ้นไปนะครับก็เราจะได้ประมาณ สามสิบ สามร้อยสามสิบสาม หน่วยก็คูณกับ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีก็ได้แค่หกสิบ บาทมันต่างกันเยอะมากมายเลยลองคิดต่อแล้วกันนะครับแต่คลิปนี้จะมาบอกว่าผมค่อนข้างที่จะคิดว่ามันมีโอกาสมากๆเลยที่เจ้าจะลากกลับไปที่ สามสิบ บาท สามสิบห้า บาทหรือเพื่อไปตรึงราคาไว้ที่หนึ่งดอลลาร์นะครับเพื่อนๆเพื่อไปตรึงราคาไว้ที่หนึ่งดอลลาร์นะครับเมื่อไปหนึ่งดอลลาร์ได้ตอนนี้ก็อาจจะออก story มาว่า ถ้าเกิดหนึ่งดอลลาร์กลับไปถึงเดี๋ยวจะมีการปันผลให้ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะหรือก่อนหน้านี้มันเยอะไปแล้วแต่เขาจะให้สามสิบแล้วทำไมอ่ะอ่าสุดท้ายนักลงทุนเชื่อไม่เชื่อสุดท้ายเขาก็เข้าอีกเพราะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันคุ้มค่าที่จะเสี่ยงนะครับแต่ในใจก็หวั่นไหวว่ามันจะเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่าอันนั้นไม่รู้นะครับเพื่อนๆแต่คลิปนี้เป็นการคาดเดาเท่านั้นนะครับก็ผมคิดว่ามันมีโอกาสเช่นกันนะครับหรือลงอีกก็ได้นะครับดังนั้นแล้วก็เพื่อนๆลองลองลองศึกษาเพิ่มเติมต่อให้ศึกษาแค่ไหนถ้าได้แก่แอบมองอยู่อ่ะสิบวันที่ผ่านมาแล้วมาไล่ซื้อวันนี้มันอาจจะย่อขึ้นมาสองบาทห้าสิบซื้อปั๊บเขาบอกว่าจะไปสามบาทสี่บาทสุดท้ายย่อลงมาสองบาทปากห้าขายทิ้งขายก่อนรอย่อซื้อใหม่สุดท้ายขึ้นไปสามบาทก็ซื้ออีกคุณจะใช้นิสัยแบบนี้ตลอดไปนะครับ อ่าผมคิดว่านะครับ ustc เนี่ยมันก็วิ่งอ่าตัวอื่นๆวิ่งตาม ustc เนี่ยแหละครับนะครับก็ลุ้นกันต่อไปหวังว่าจะดีดกลับมาได้นะครับน่าจะทำให้เร็วที่สุดนะครับเร็วที่สุดในที่นี้หมายความว่าลากไปหนึ่งดอลลาร์นะครับประมาณสามสิบห้าบาทนะครับคนไหนที่เทรดราคานะตอนนี้สมมุตินะครับเป็นการสมมุติเท่านั้นนะครับห้ามห้ามเด็ดขาดเลยนะครับผมเป็นการสมมุติแล้วก็ผมเรียนรู้ของผมด้วยมาแบ่งปันกับเพื่อนๆอ่าสมมติว่าได้ที่ราคา สองจุดห้าศูนย์ ณเวลานี้ได้ สี่พัน หน่วยเราไปคูณกับ สามสิบห้า บาทหนึ่งดอลลาร์ก็ตับสามสิบห้าเลยนะครับมันไม่ใช่สามสิบ สามสิบ สามสองเมื่อสิบปีที่แล้วได้ประมาณแสนกว่าแสนกว่าบาทนะครับเพื่อนๆก็โอเคนะครับผมคิดว่ามีโอกาสไปได้ต่อนะครับแต่คลิปนี้เราคิดว่ามันจะมีโอกาสมากๆเลยที่จะอ่าลูน่านี้ไปไปแล้วนะครับเพื่อนๆนะไปแล้วนะครับเนี่ยเนี่ยไปแล้วนะครับก็น่าจะขึ้นจนไส้แตกนะเพื่อนๆนะยังไงก็น่าจะหลักสองน่าจะมีโอกาสได้เห็นนะตอนนี้ศูนย์สามตัวแล้วก็หนึ่งแสนกว่า หนึ่งหมื่น กว่านะครับก็มีโอกาสที่จะแตะหลักสองได้นะครับดังนั้นแล้วก็ลุ้นกันต่อไปนะครับแต่คลิปนี้จะไม่บอกว่าผมว่าสักวันหนึ่งเขาน่าจะบอกว่าให้ปันผลด้วยนะครับ staking นี่แหละตัวของ ustc นะครับก็ ตั้งตั้งสามตัวนี้ต้องดูสามตัวแล้วครับตั้งลูน่านู้นลูน่านี้นะครับเพื่อนๆดูดูเขาแล้วกันนะครับว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับแต่ผมคิดว่ามีโอกาสมากๆเลยนะครับตัวของลูน่าใหม่นะครับที่จะขึ้นมาแตะวันนี้เลยนะครับเกียร์แถวโซน สามจุดแปดศูนย์แปดสอง นี่แหละครับนะแท่งนี้ต้องยาวเฟื่อยนะครับคลิปนี้ก็เป็นกำลังใจกับทุกคนนะครับไม่ได้ชี้นำหรือชักชวนในการลงทุนนะครับการลงทุนความเสี่ยงก็อยากให้รู้ว่าหวังดีกับทุกคนนะครับก็น้องๆคนไหนที่ฟังมาก็พยายามเข้าใจด้วยนะครับว่าเราไม่มีเจตนาที่จะชี้ว่าจะซื้อขายตรงไหนถ้าคนไหนที่ประเภทถามมาวันหนึ่งติดนิสัยซื้อตรงไหนดีขายตรงไหนดีลูน่าจะไปเท่าไหร่มันไม่ใช่นะครับเพราะว่าคุณมัวแต่รอให้คุณมาบอกนะครับสุดท้ายแล้วถ้าเกิดวันหนึ่งวันใดเขาไม่อยู่คุณก็จะเล่นยังไงก็ขาดทุนเพราะคุณตามคนอื่นเขาตลอดนะครับโอเคก็ฝากไว้ให้คิดแล้วกันนะครับผมยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะครับ ส่วนตัวของลูน่าที่มีโอกาสมากๆเลยนะครับถ้าเกิดวันนี้ราคามันอยู่ที่ สองจุดเจ็ดศูนย์ แล้วกันบวก สิบเปอร์เซ็นต์ นะเดี๋ยวผมลบก่อนนะเดี๋ยวมันจะระเบิดแล้วครับนะ สองจุดเจ็ดศูนย์ ลบ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ สองจุดสี่สามจุดสี่สาม ถ้าเกิดลูน่า บวกบวก สิบเปอร์เซ็นต์ วันนี้นะครับ ลูน่าจะไปที่โอเคบวกแล้ว สิบเปอร์เซ็นต์ บวก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลูน่าจะไปที่ สี่จุดแปดหก นะครับ สี่จุดแปดหก เรามาดูด้วยกันหลักการเลขผล สี่จุดแปดหก ไปได้หรือเปล่า สี่จุดแปดหก ก็โซนนี้นะครับ สี่จุดแปดหก ก็โซนโซนแนวต้านตรงนี้เลยนะครับดังนั้นแล้วคิดว่ามีโอกาสมากๆเลยนะครับที่อาจจะบวกร้อนแรงต้องมาตรงนี้นะครับอย่างน้อยสมมติว่าบวกสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะครับเพราะตัวแม่เดี๋ยวสักพัก ustc อาจจะบวกไปเป็นหลักร้อยก็ได้เพื่อนๆนะตอนนี้บวกเจ็ดสิบสองแล้วนะครับผมคิดว่าถ้าไปหลักร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะตอนนี้เงินจะไหลเข้าทันทีเลยนะครับแล้วก็ บวก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็แสดงว่าสี่ดอลลาร์มีโอกาสนะครับผมโอเคครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนคลิปนี้ไปก่อนแล้วนะครับก็หวังว่าขอให้ทุกคนลงทุนอย่างมีสติและก็มีสตังค์นะครับผมการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับผมขอให้ทุกคนโชคดีนะครับผมแล้วก็ดูดีๆนะครับเพราะว่า ตลาดบิตคอยน์ไว้ใจไม่ได้แต่ตัวลูน่าอาจจะไว้ใจได้มากที่สุดในตลาดณตอนนี้ก็เป็นไปได้นะครับขอทุกคนโชคดีครับ